ประวัตินุ่นรมิดาประภาสโนบล นุ่นรมิดาประภาสโนบลนักแสดงหญิงชาวไทย เกิดวันที่ 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 39 ปีในวัยเด็กนุ่นใฝ่ฝัน อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติ แต่หลังจากที่เธอย้ายโรงเรียนเธอก็หันมาเอาดีด้านความสวยความงามแทน โดยเธอได้ไปประกวดในเวทีนางงามต่างๆ จนได้ฉายาว่านางงาม 100 เวทีต่อมาเธอได้เข้ามาศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีที่กรุงเทพทำให้นุ่นได้มีโอกาสเล่นมิวสิกวิดีโอและต่อมาเธอก็ได้มีโอกาสแสดงละคร โดยผลงานการแสดงละครเรื่องแรกของเธอก็คือเรื่องลูกทุ่งหาร2จนในละครเรื่องเทพธิดาโรงงาน นุ่นได้รับการชักชวนให้ลองมาร้องเพลงประกอบละครเรื่องนี้ ซึ่งผลตอบรับดีเกินคาด ต่อมาเธอก็ได้ออกอัลบั้มพิเศษชุดบอกรักภาษานุ่นสังกัดอาสยามแต่ภายหลังกระแสนิยมในตัวเธอก็เริ่มซาลงไปนุ่น จึงได้รับงานถ่ายแบบชุดว่ายน้ำให้กับนิตยสารต่างๆทำให้เกิดกระแสและเธอก็ได้มีโอกาสกลับมาแสดงละครอีกครั้ง และมีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องให้ชมกันเรื่องๆจนปัจจุบัน ด้านครอบครัวนุ่นรมิดาประภาสโนบลแต่งงานกับหลุยส์สกอตนักร้องและนักแสดงชายชื่อดัง เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2563 ด้านการศึกษานุ่นรมิดาประภาสโนบล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต